ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กำนัลจุลค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส ไม่รู้ว่าจะมีตลาดนัดผลไม้ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ กายวัดอุณหภูมิยังลูก
มีห้องน้ำไหมล่ะโอเค
กายอยากกินอะไรลูก น้องข้างในยังไง อ๋อ เป็นข้าวเกรียบปลา ซื้อ3แถม1มีด้านหลังด้วยลูก <coughs> มาม่าเดินด้านหลังมะ ด้านหลัง นี่ ปกติถ้ามาวัน <coughs> เสาร์อาทิตย์เนี่ย ด้านหลังมันจะมีเป็นตลาดผลไม้ ค่ะ ค่ะ เสาวรส 3 กิโล ถุงละ100 อ๋อ นี่ไงชอบมาก
ชิมได้จ้าค่ะเสาวรสค่ะ
เนื้อมันเยอะไหมจ๊ะ
เยอะค่ะ
เยอะเนาะ เคยเอาไปแล้วแบบข้างในมันกลวงมากเลย
อันนี้เยอะเยอะเต็ม
เยอะเหรอ
ลองชิมไหมคะ
ไม่กิน ไม่กิน ไม่ชอบ กายไปไหนลูก ห้องน้ำ อ่ะเดินชม เดินชม อะโวคาโด
ได้นะคะชิมได้
บวย
ได้นะคะ
เดินชมหนึ่งรอบ
แหนมเห็ด3อย่างนึ่งสุกพร้อมทานมีนะคะ
ข้าวกิโลเท่าไหร่คะ
โลละ80 2 โล 150ค่ะรวมได้นะคะ
2 โล 150
มีไรเบอรี่ก้องหอมมะลิมะลิแดงค่ะ ข้าวดอยข้าวญี่ปุ่นก็มีค่ะ
อ๋อ นี่เป็นข้าวญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ค่ะเป็นข้าวดอย
เอาแล้วหุงยังไงอ่ะ
ถึงเหมือนข้าวปกติเลยค่ะ ตัวนี้เม็ดเล็กนุ่มนะคะทำข้าวต้มก็อร่อยค่ะ
อืม อืม อืมเย็นเป็นลูกอมบ๊วยลูก อืม มีเสาวรส ตอนนี้มองหามะละกอ มาซื้อมะละกอไปฝาก คุณย่าไปฝากกง มีต้นไม้ด้วย มีกล้วยอะไรลูกมะละกอเหรอเออเออเอามะละกอ มะละกออะไรคะ เอออยากได้แขกดำ ตรงนี้เหรอจ๊ะ อืมแล้วนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ด้วยเหรอแต่มันไม่อ้วนเนาะ
ใช่
อืม
อันนั้นจะเป็นฮอลแลนด์
อืมฮอลแลนด์ไม่เอาเดี๋ยวเอาแขกดำ อืม อืมเสาวรส อืม เดี๋ยวให้มาเลือกมะละกอกลับบ้าน ป้าต้องไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนี่ยเลยเขาหน่อยวีโว่เขามาจ่ายคนละครึ่ง ค่ะ อ๋อนี่เป็นไซส์ลูกเล็กๆเอออยากได้ไซส์เออลูกนี้หนักดี
หนักดีค่ะนะ
เนื้อเยอะใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวรอคุณยายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเอาค่ะ อืม
กระเทียมโทนได้ค่ะมีหลากหลายนะคะ ลองทานดูนะคะ
ค่ะ ไม่กินไหมลูกบ๊วยกินไหมลูก
ชิมได้ค่ะลูกค้า
น้องไม่กินบ๊วยน้องรู้ว่าลูกอม
หวานเค็มหวาน
อืม กินไหมลองกินบ๊วยไหม ไม่เอาไม่เอา แหนะมาเร็ว
ชิมได้นะคะอะโวคาโดสุกพร้อมทานค่ะคุณลูกค้า
ไม่กินไม่ทานอะโวคาโด
มีหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ลองชิมซิว่าอร่อยไหม
อ๋อกายชิมไหมล่ะลูก
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวมีให้แหนะมาเลือกมะละกอกลับไป